สวัสดีครับทุกท่าน เคยไหม รู้สึกใจสั่น เหงื่อออกหายใจไม่สะดวก คิดวงเวียนกับเรื่องต่างๆ กังวลกลัวและเครียดจนรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน คุณไม่ได้เผชิญความทุกข์นี้เพียงลำพัง โรควิตกกังวลเป็นภาวะทางจิตที่พบได้บ่อย ส่งผลต่อผู้คนทั่วโลก บทความนี้จะพาคุณไปรู้จักกับโรควิตกกังวล เข้าใจสาเหตุ วิธีป้องกัน และแนวทางการรักษาของโรควิตกกังวล ร่วมปลดล็อกใจ เรียนรู้ที่จะจัดการความวิตกกังวล คืนความสงบสุขให้กับชีวิต เข้าใจสาเหตุ วิธีป้องกัน และแนวทางการรักษา โรควิตกกังวล เป็นภาวะทางจิตที่พบได้บ่อย ส่งผลต่อความคิด อารมณ์และพฤติกรรม ทำให้รู้สึกกังวล กลัว หรือเครียดมากเกินปกติ รบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน อาการของโรควิตกกังวล รู้สึกกังวลกลัวหรือเครียดมากเกินปกติ กระสับกระส่าย นิ่งเฉยไม่ได้ หงุดหงิดง่าย อ่อนเพลีย ไม่มีแรง ยากต่อการจดจ่อ เกิดปัญหานอนไม่หลับ มีอาการทางร่างกาย เช่นใจสั่น เหงื่อออกคลื่นไส้ปวดท้อง สาเหตุของโรควิตกกังวล ความผิดปกติของสารสื่อประสาทในสมอง มีประวัติครอบครัวเป็นโรควิตกกังวล ประสบการณ์ในวัยเด็ก ความเครียด ปัญหาในชีวิต สภาพแวดล้อม วิธีป้องกันโรควิตกกังวล จัดการความเครียด ฝึกเทคนิคการผ่อนคลายเช่นโยคะ การหายใจ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ควรนอน 7-8 ชั่วโมงต่อวัน รับประทานอาหารและออกกำลังกาย เลือกรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงสารกระตุ้น ชากาแฟ แอลกอฮอล์ ฝึกสมาธิ ฝึกจดจ่อกับปัจจุบัน พูดคุย ระบายความรู้สึกกับคนอื่น แนวทางการรักษา การบำบัด จิตบำบัดพฤติกรรมทางปัญญา ใช้ยาเช่นยาต้านเศร้า ยาคลายกังวล หากสงสัยว่าตนเองหรือคนใกล้ชิดเป็นโรควิตกกังวล ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตเพื่อรับการวินิจฉัยและรักษาอย่างถูกต้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ